สวัสดีครับทุกคนช่องคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยนะครับทุกคนเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่จะทำไร่ทำนากันแล้วนะครับ ทุกคนก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาเข้าครัวกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับผมแล้วก็จะมีเห็ดขอนขาวผสมด้วยนะครับผม นี่นะครับก็คือวัตถุดิบของเราทั้งหมดนะครับ ทุกคนก็จะมีไข่มดแดง มีผักหวานแล้วก็เห็ดขอนขาวนะครับผม นี่นะครับไข่มดแดงแล้วก็ผักหวานนะครับ ได้มาจากสวนของพี่ชายนะครับ เนื่องด้วยพี่ชายนะครับปลูกผักหวานนะครับ แต่ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ ทุกคนปลูกแค่ต้น2ต้นนะครับ แต่เขาก็เก็บมาให้นะครับ เครื่องปรุงของเราที่เราจะใส่นะครับ ก็จะมีหอมแดง พริกแห้ง กระเทียมข่าใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็จะมีตะไคร้ด้วยนะครับ เราจะเอาของทุกอย่างนี้นะครับ ไปโขลกให้ ละเอียดนะครับ ทุกคนแต่ว่าไม่ได้ถึงว่าก็ละเอียดมากนะครับ แต่ว่าจะเอาแค่แบบว่าพอเขาหยาบๆนะครับผม หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์หรือเครื่องปรุงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโขลกเครื่องแกงกันนะครับ ทุกคน นี่นะครับ วันนี้เราจะใช้ครกหินนะครับโขลกเพื่อที่จะให้เขาละเอียดเร็วขึ้นนะครับผมก่อนที่เราจะโขลกนะครับ เราจะใส่เกลือแกงไปด้วยนะครับ ทุกคนเพราะว่าใส่เกลือแกงนะครับ จะทำให้การโขลก พริกแกงของเรานะครับ หรือเครื่องแกงของเราละเอียดเร็วขึ้นนะครับผม หลังจากที่เราใส่เกลือแกงแล้วนะครับเราก็จะโขลกโขลกโขลกไปนะครับ จนกว่าเขาจะละเอียดเลยนะครับ ทุกคน เราจะโขลกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอโขลกไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าความละเอียดได้เท่าที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็จะซอยตะไคร้นะครับ มาโขลกใส่ด้วยนะครับ ทุกคน เราจะยังไม่ใส่พร้อมกันนะครับผม คือใครจะใส่พร้อมกันเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าคนจะเที่ยวก็คือ จะใส่ทีหลังนะครับ ผมจะมาโขลกใส่อีกทีหลังนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะโขลกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เราไม่เอาละเอียดมากนะครับ เอาแต่พอหยาบๆนะครับผม และนี่นะครับตะไคร้ของเราก็จะมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ผมเพื่อที่จะ เวลาโขลกนะครับเขาจะได้แหลกๆละเอียดง่าย ๆนะครับ เวลาที่เราเอาเครื่องแกงของเราไปต้มแล้วนะครับ ผม เขาจะได้มีกลิ่นหอมออกมานะครับ ผมจะไม่เอาแบบเป็นชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะครับ เพราะถ้าเป็นชิ้นใหญ่ ๆ ความหอมของตะไคร้ของสมุนไพรที่เราโขลกไปเนี่ย มันจะไม่หอมเท่ากับการที่เรา เอามาเป็นชิ้นเล็กๆซอยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วโขลกโขลกโขลกอย่างนี้นะครับ หลังจากที่โขลกตรงนี้เสร็จนะครับ ก็จะไปตั้งหม้อนะครับ ผมใส่น้ำตั้งหม้อนะครับ ให้เขาเดือดรอไว้นะครับ ถ้าเราโขลกเสร็จแล้วก็จะได้เอาไป ใส่ในหม้อของเราเลยนะครับ นี่นะครับผมตอนนี้ก็โขลกจะเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็โขลกใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะเอาพริกแกงหรือเครื่องแกงของเรานะครับ ใส่ลงหม้อนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมเครื่องแกงของเราก็จะเอาละเอียดแค่เท่านี้นะครับ จะไม่เอาละเอียดมากนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ มาดูว่าหม้อของเราน้ำเดือดหรือยังนะครับผม วันนี้เราใช้เป็นเตาถ่านนะครับผม และนี่นะครับก็คือหม้อที่เราจะต้มแกงวันนี้นะครับ เป็นครัวบ้านๆนะครับทุกคน และนี่นะครับ น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะเอาเครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะครับ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับผม เพื่อที่จะ ให้เครื่องแกงของเราเนี่ย โชยกลิ่นหอมของสมุนไพรของตะไคร้ใบมะกรูดของเราเนี่ยครับ ออกมาให้เราได้ กลิ่นนะครับ กลิ่นหอมๆของเขานะครับ เราก็จะเอาน้ำในหม้อนะครับ มาล้างครกนะครับผม ที่จะเอาเศษเครื่องแกงที่อยู่ในครกนะครับ เทลงไปนะครับผมให้หมดเลยนะครับผม และต่อไปนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะปิดฝาไว้ให้เขาเดือดก่อนนะครับ สักนิดนึง เพื่อที่ความหอมของเครื่องแกงของเราได้ออกมาเต็มที่นะครับ พอที่เราปิดไปแล้วนะครับ ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคนต่อไปเราก็จะเริ่มเอาเห็ดขอนขาวนะครับ มาลงใส่กันเลยนะครับ ทุกคน และนี่นะครับก็คือเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับผม อยากจะบอกว่าแบบกลิ่นสมุนไพรตะไคร้ใบมะกรูดคือหอมมากๆนะครับ นี่นะครับเราก็จะเอาเห็ดขอนขาวลงไปต้มก่อนนะครับ เห็ดขอนขาวนะครับ เป็นเขาไม่ได้แข็งไม่ได้เหนียวมากนะครับ เพราะเขาเป็นเห็ดที่อ่อนอยู่นะครับ แต่ทำไมเราถึงต้มก่อนและ ถึงต้มไว้นานๆนะครับ เพราะว่า บ้านของเรานะครับมีผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งผู้สูงอายุเวลาที่เขาจะเคี้ยวของอะไรแบบนี้ครับ มันก็จะยากกว่าเราที่เป็นเด็กๆเนาะ ฉะนั้นเราก็จะ ต้มเขาไว้นานๆสักครู่หนึ่งนะครับ และนี่นะครับก็เดือดเต็มที่แล้ว แล้วก็เราก็เอาผักหวานใส่ลงไปเลยนะครับ ทุกคน เอาผักหวานใส่ลงไปเลย นี่นะครับ ผักหวานนะครับ คนจะเที่ยวก็รูดออกเอาแต่ใบแล้วก็ยอดอ่อนนะครับ จะไม่เอา เขาเรียกว่าก้านเขาใส่ไปด้วยนะครับ จะใส่แต่ยอดอ่อนๆ แล้วก็ใบเขานะครับผม สะดวกกับการกินนะครับ กินง่ายด้วยนะครับทุกคน จากนั้นแล้วก็คนๆนะครับผม ให้เขาจมลงไปในน้ำนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะใส่ไข่มดแดงนะครับผมนี่ signature ของเรานะครับ ก็คือไข่มดแดง มีแม่เป้งด้วยนะครับทุกคน ก็คือจะใส่ไปเลยนะครับผม เราใส่ไปแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องคนมากนะครับผม คนเบาๆนะครับ ทุกคน เดี๋ยวไข่เขาจะแตกนะครับผม นี่นะครับผม น่ากินมากๆเลยใช่ไหมครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงนะครับ ทุกคน ยังแบบ ดูแบบน่ากินสีสันแบบน่ากินมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เอาไข่มดแดงลงไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะปรุงใส่ด้วยน้ำปลาร้านะครับ ทุกคน ปลาร้าที่สวนของเรานะครับ จะบอกว่าเป็นปลาร้าน้ำแบบข้นๆแบบหอมมากๆเลยนะครับ ทุกคนนี่ครับเหมาะกับการตำส้มตำมาก ทุกคนเห็นน้ำปลาร้าไหมแบบ กลิ่นก็หอมมากๆเลยนะครับ เราจะใส่น้ำปลาร้าแค่1กระบวยเท่านั้นนะครับผมไม่ใส่เยอะนะครับ ต่อไปก็จะปรุงรสนะครับ ก็จะใส่เป็นผงชูรสนะครับผมแล้วก็จะใส่เป็นน้ำปลาไปเลยนะครับผมเราจะปรุงตอนนี้เราจะปรุงรสกันแล้วนะครับ นี่นะครับก็ใส่ไปแล้วนะครับผมรสชาตินะครับไม่จำกัดนะครับว่าจะใส่แบบไหนเอาตามรสชาติที่เราชอบเลยนะครับ เราชอบ ทานรสชาติไหนหรือชอบกินรสชาติไหนก็ปรุงไปเลยนะครับ ทุกคน ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับผม เราจะมาใส่แบบว่าเฮ้ยจะใส่หวานบ้างเค็มบ้างเปรี้ยวบ้างอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าบางคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ชอบทานแบบเค็ม บางคนก็ชอบทานหวาน บางคนก็ชอบทานเปรี้ยวนะครับผม คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับเราก็เอาตามรสชาติที่เราชอบเลยนะครับ ทุกคน และนี่นะครับผักหวานของเราแกงผักหวานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม น่ากินใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็จะชิมรสก่อนนะครับว่ารสชาติเขากลมกล่อมหรือยังนะครับ หลังจากที่เราชิมรสแล้วนะครับ ทุกคนก็ สรุปแล้วนะครับก็คือเขายังเปรี้ยวไม่พอนะครับ ทุกคนก็คือขาดเปรี้ยวนะครับ เนื่องด้วยมดแดงของเราก็ส่วนมากจะเป็นไข่กับแม่เป้งนะครับ ก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเราก็จะใส่น้ำมะขามลงไปนะครับ ผมเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวให้เขานิดนึงนะครับ และนี่นะครับเราก็จะเอาน้ำร้อนนะครับ หรือน้ำแกงของเรามาละลายกับน้ำมะขามนะครับ ผมกับมะขามนะครับ เพื่อที่ให้เขาละลายนะครับ ผมแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ทุกคน ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็คนคนคนนะครับ แต่อย่าคนแรงนะครับ เดี๋ยวไข่เขาจะแตกเดี๋ยว ไข่เขาจะเละนะครับผม และนี่นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับผม รสชาติก็คืออร่อยมากๆเลยนะครับผมก็คือ น้ำลายไหลกันเลยทีเดียวนะครับ หอมมากๆเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็ตักเสิร์ฟแล้วนะครับ นี่ครับผม แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับ น่ากินไหมครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องคนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับทุกคนได้ชมอีกต่อไปนะครับ แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันนานๆแบบนี้เป็น ตลอดไปเลยนะครับ ทุกคน สู้ๆไปด้วยกันนะครับ รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รักแล้วเราจะมีความสุขนะครับ ไม่ต้องไปคาดหวังกับอะไรมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ